สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ หรืออย.ได้ดำเนินการตรวจสอบและนำผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางไปวิเคราะห์ และพบสารที่ห้ามใช้เป็นส่วนผสมในการผลิตเครื่องสำอางจำนวน 11 รายการด้วยกัน จึงขอประกาศผลการตรวจสอบหรือวิเคราะห์เครื่องสำอางดังกล่าวค่ะ โดยสินค้าทั้งหมดนะคะ 11 รายการเริ่มที่ 1 ค่ะ KT Night Cream ค่ะ พบว่ามีสารปรอท 2 ค่ะ KT Doll Nude Matte Lipstick ค่ะ สี Touch Coral พบว่ามีสี CI 15585 เป็นสีห้ามใช้ในเครื่องสำอางค่ะ เนื่องจากก่อมะเร็งในสัตว์ทดลอง 3 ค่ะ BY p t i Stick ค่ะ สี Coral Brown ค่ะ พบ CI 15585 สีห้ามใช้ในเครื่องสำอางเช่นกัน รายการที่ 4 ค่ะ Lovely Plus Herbal Hair Color ค่ะ พบว่ามี O-aminophenol ค่ะ สารก่อมะเร็ง รายการที่ 5 ค่ะ Lovely Plus Herbal Hair Color ค่ะ สี Golden Brown พบว่ามี
อะมิโนฟีนอลนะคะ สารก่อมะเร็ง ซึ่ง Lovely Plus เนี่ยคือทั้งสี Brown และ Golden Brown นะคะ ที่พบสารตัวนี้ก็ให้ระมัดระวังค่ะ
ค่ะ รายการที่ 6 ค่ะ PU Light Aura Bright ค่ะ พบว่ามีสารปรอทแล้วก็สารสเตียรอยด์ค่ะ รายการที่ 7 NP Skin Ideal Skin Care ค่ะ Turmeric Night Repair Treatment ค่ะ พบว่ามีสารปรอทแล้วก็สารสเตียรอยด์เช่นกัน แล้วก็อีกหนึ่งรายการนะคะ NP Skin Ideal Skin Care CM2 Arbutin Night Cream ค่ะ พบว่ามีสารปรอท รายการที่ 9 นะคะ Light Night Cream ค่ะ พบว่ามีสารสเตียรอยด์รายการที่ 10 ค่ะ Light White Body Cream ค่ะ
Light White Body Cream ค่ะ
พบว่ามีสารปรอท และรายการที่ 11 ค่ะ เครื่องสำอาง Miracle Pink ค่ะ พบว่ามีสารไฮโดรควินินค่ะทำให้เกิดอาการแพ้ ระคายเคือง ตุ่มแดง หากได้รับเกินขนาดอาจเกิดอาการลมชักได้ค่ะ